สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแหลมจะพาทัวร์สวนทุเรียนนะคะ ไม่ต้องไปไกลจากที่ไหนเลย วันนี้เรามาแค่บ้านคำแดงแล้วก็ได้เห็นสวนทุเรียนลูกใหญ่มาก มาดูใกล้ๆกันค่ะ เออไม่รู้ว่าจะได้กินง่ายไหมไม่รู้ แต่ว่ายังไม่หอมน่าจะยังไม่สุก ตั้งหลายลูกไม่ต้องไปไกลแล้วนะคะ อยู่ข้างบนก็มีตั้งหลายลูกค่ะ มาดูกันเลยโอ้หลายอีหลีได้เท่าค่ะ
อืม
แต่มันยังไม่สุก มาเยี่ยมบ้านลูกค้าค่ะ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่อยู่บ้านก็เลยบอกลูกค้าบอกว่าให้เก็บกินเลย อย่าเก็บอะไรก็เก็บ คุณแหลมก็เก็บทุเรียนกับเงาะกลับบ้านค่ะ อร่อยมากค่ะ นอกจากมีทุเรียนแล้วเรายังมีสวนเงาะค่ะ เดี๋ยวคุณแหลมจะพาไปชมสวนเงาะกันนะคะ มาค่ะมา เงาะที่นี่กรอบหอมหวานอร่อยมาก นี่เลย เก็บกินแล้ว เดี๋ยวจะแกะให้ดู อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวชิม อืม หอมหวาน บ้านคำแดงนะคะ บ้านคำแดงบ้านลูกค้าค่ะ
ครับก็ สวนทุเรียนนะครับ อยู่ที่บ้านคำแดง หลายต้นนะพี่น้องที่เพิ่นปลูกนะครับ เยอะแล้วนะครับ นี่ เป็นแถวเลยนะครับ ที่นี่ก็ ลูกหมดแล้ว ต้นสูงแล้วนะครับ นี่ต้นที่เก็บลูกไปหมดแล้ว นะครับ การดูแลก็ให้น้ำปกติ นะครับ เพราะว่า ตรงนี้เป็นสวน เออเออ สวนอันนี้เก่า นะครับ นี่ก็คือลูกต้นที่ยังมีลูกอยู่ นะครับ ลูก ดกพร้อม นี่ นะครับ มาดูเป็นแนวทางได้ครับ มาถามเขาว่า ปลูกยังไงได้เลย นะครับ สวยนี่ลูกนี้ก็งาม ลูกนี้ให้งามว่ะ ไปดูลูกนี้ โอ้ยเออเออ นี่ สวย นะครับ เลิศที่สุดเลย บ้านเราไม่ไกลนะครับ อยู่ที่บ้านคำแดงนี้เอง นะครับ มีเงาะ ได้กินแล้วด้วย
มาเที่ยวสวนทุเรียนกับสวนเงาะกันนะคะ บ้านลูกค้าค่ะ อยู่บ้านคำแดงค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านลูกค้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ